กิวกี้ได้เดินเข้าไปในประตูมิติสีเหลือง
โอ๊ย ทำไมประตูมิติต้องโผล่มาจากฟ้าด้วยวะเนี่ย เอ๊ะ แล้วนี่มันด่านใหม่เหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ที่นี่น่ะคือป่าแห่งความเท่ากันทุกประการ มันวิเศษมากเลยนะ มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์เรื่องหนึ่งอ่ะ คือถ้านายลองสังเกตดูดีๆเนี่ย นายจะเห็นว่าต้นไม้สองฝั่งเนี่ยจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยล่ะ เหมือนกับว่ามีกระจกตั้งอยู่ตรงกลางยังไงอย่างนั้นเลยล่ะ
แล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกันน่ะ
กิวกี้ได้ลองนั่งสมาธิแล้วนึกถึงเรื่องที่เคยเรียนสมัยมัธยมต้น นึกแล้วนึกอีก
ความเท่ากันทุกประการ บทนิยามของความเท่ากันทุกประการนะครับ ก็คือ รูปเรขาคณิตสองรูปจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อเคลื่อนรูปหนึ่งไปทับรูปหนึ่งได้สนิท หรือถ้าเราเรียกกันในภาษาคอมก็คือ copy paste นั่นแหละ โดยสัญลักษณ์ของความเท่ากันทุกประการก็คือจะเป็นเท่ากับแล้วก็มีหยักๆข้างบน โดยความเท่ากันทุกประการจะแบ่งได้สามแบบก็คือความเท่ากันทุกประการของส่วนของเส้นตรง ความเท่ากันทุกประการของมุม และความเท่ากันทุกประการของรูปเรขาคณิต มาเริ่มกันที่ส่วนของเส้นตรงก่อนเลย กล่าวว่าส่วนของเส้นตรงจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นยาวเท่ากัน ส่วนถ้าเป็นมุมเนี่ยก็คือมุมทั้งสองมุมจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อมุมทั้งสองมุมมีขนาดเท่ากัน หรือว่ามุมกลางเท่ากันนั่นเอง สุดท้ายก็คือรูปเรขาคณิตที่เท่ากันทุกประการ โดยรูปเรขาคณิตสองรูปจะเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อรูปเรขาคณิตสองรูปนั้นมีรูปร่างเหมือนกัน และมีขนาดเท่ากัน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า รูปเรขาคณิตสองรูปนั้นมีด้านที่ยาวเท่ากัน และมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน แต่ในม สองเนี่ยเราจะเจาะลึกไปแค่ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนะ โดยรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากันทุกประการได้ก็ต่อเมื่อ ด้านที่สมในกันมีขนาดเท่ากันสามคู่ และมุมที่สมในกันมีขนาดเท่ากันสามคู่ โดยหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าด้านกับมุมที่สมในเนี่ยมันแปลว่าอะไร ก็ลองดูจากในภาพได้เลย ด้านที่สมในเนี่ยก็คือด้านคู่ของตัวมันเอง อย่างเช่น ด้านที่มีขีดสีแดงขีดเดียวก็จะคู่กับด้านที่มีขีดสีแดงขีดเดียวของอีกรูป หรือมุมที่มีสองขีดสีเขียวก็จะมีขนาดเท่ากับมุมที่มีสองขีดสีเขียวของอีกรูปนั่นเอง แล้วก็ความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะแบ่งได้ห้าแบบ ได้แก่แบบด้านมุมด้าน แบบมุมด้านมุม แบบด้านด้านด้าน แบบฉากด้านด้าน และสุดท้ายแบบมุมมุมด้าน
โอเค ฉันนึกออกแล้ว
เป็นเรื่องที่ดีอะล่ะ เพราะในโลกคณิตศาสตร์นะทุกอย่างก็ย่อมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ป่ะ ไปกันเถอะ
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรกันวะเนี่ย
ฉนฉนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แย่แล้ว
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีกิวกี้
เฮ้ย นี่แกเป็นใครปลอมตัวเป็นฉันทำไมวะ
เมียว
เดี๋ยวนะ หรือนี่คือตัวฉันในร่างที่สำคัญทุกประการ
ถูกแล้วครับ และถ้าแกชนะฉันไม่ได้ ฉันจะเอาวิญญาณแกไปขังในโหลแทนฉัน
ฉันไม่กลัวแกหรอกไอตัวปลอม แน่จริงก็เข้ามาสิวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันพร้อมมาตั้งแต่แกเกิดแล้วล่ะ
เมียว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 อ๋อเมียวเมียวเมียวอ๋อเมียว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 
ด้านมุมด้านเหรอ เฮ้ย ใช่ด้วย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยนี่กิวกี้ของเรามันเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
ด้านด้านด้านเหรอ เฮ้ยแย่ละ
เมียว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 
ร้อยสามสิบเซนติเมตร ว่าเฮ้ย ยากเกินไปแล้ว ฉันว่าฉันยอมแพ้แล้ว นายไปต่อได้เลย กิวกี้ นายเป็นคนแรกเลยนะ ที่ชนะฉันได้ในรอบพันปี งั้นก็ขอให้ผ่านด่านต่อไปแล้วกัน บ๊ายบาย กิวกี้ ชวบชวบชวบ
อืม คณิตศาสตร์นี่มันก็สนุกดีนะเนี่ย
แล้วกิวกี้ก็ได้เดินทางไปยังด่านต่อไป ติดตามตอนต่อไป